สนใจร่วมกิจกรรมทายผลฟุตบอลลุ้นรับผ้าห่มพรีเมียร์ลีกทุกสัปดาห์ แอดไลน์ตามนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ วิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม วันนี้ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกกลับมาทำการแข่งขันกันอย่างคึกคักอีกครั้ง จึงคัดที่เด็ดมาให้คลิปนี้ สอง คู่และกลุ่มไลน์อีก สาม คู่ หากพร้อมกันแล้วก็ไปลุยกันเลยครับ ก่อนอื่นขออนุญาตฝากกลุ่มไลน์รวมที่เด็ดเซียนบอลทั้งบอลสดบอลเต็งบอลสเต็ปบอลติดดาวมีรวมไว้ในกลุ่มเดียว สนใจเข้าร่วมกลุ่มแอดไลน์ตามนี้ได้เลยครับ ไปกันที่คู่แรกเวลาสามทุ่มครึ่งจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้เจอกับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้โดยคู่นี้แมนซิตี้ต่อหนึ่งลูกครึ่งส่วนผลงานการเจอกันห้าเกมหลังสุดของคู่นี้เป็นเลสเตอร์ชนะหนึ่งครั้งเสมอศูนย์ครั้งและแมนซิตี้ชนะสี่ครั้งส่วนสิบเกมหลังสุดทุกรายการของเลสเตอร์ชนะหนึ่งเสมอสองแพ้เจ็ดเข้าวินสี่เสมอศูนย์เสียหกและจบสกอร์สูงหกครั้งส่วนฝั่งทีมเยือนแมนซิตี้สิบเกมหลังสุดชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หกเข้าวินหนึ่งเสมอศูนย์เสียเก้าและจบสกอร์สูงสามครั้งคู่นี้แอดมินมองว่าถ้าเลสเตอร์เล่นได้เหมือนครึ่งแรกที่เจอกับลิเวอร์พูลถึงแม้จะแพ้ไป สามหนึ่ง แต่การได้เล่นในบ้านในคืนนี้เชื่อว่าน่าจะแพ้ไม่ขาดแม้คู่แข่งจะเป็นถึงระดับแมนซิตี้แต่ต้องยอมรับว่าช่วงนี้เรือใบสีฟ้าคือยักษ์ที่รอวันตื่นเพราะผลงานในลีกเก้าเกมหลังพวกเขาชนะแค่เกมเดียวและแพ้ไปถึงหกเกมขนาดเจองานเบาอย่างเอเวอร์ตันในเกมล่าสุดก็ยังทำได้แค่เสมอแบ่งแต้มกันไปดูทรงแล้วพวกเขากำลังเสียขวัญและกำลังเสียความมั่นใจอย่างสุดขีดตัดภาพไปที่จิ้งจอกสยามที่ต้องการทุกคะแนนเพื่ออยู่รอดให้ได้ในฤดูกาลนี้แน่นอนว่าพวกเขานั้นเตรียมใส่สุดและน่าจะแพ็กเกมรับที่ดีขึ้นกว่าเดิมเมื่อพิจารณาจากความหนาของกำแพงหนึ่งลูกครึ่งในวันนี้แอดมินมองว่าเลสเตอร์ไม่น่าแพ้ขาดเพราะฉะนั้นคู่นี้ขออยู่เชียร์ทางฝั่งทัพจิ้งจอกสยามดีกว่าฟันธงเลสเตอร์ซิตี้แพ้แมนซิตี้หนึ่งประตูต่อสองส่วนอีกคู่เวลาเที่ยงคืนสิบห้าขุนค้อนเวสต์แฮมเปิดบ้านเจอกับหงแดงลิเวอร์พูลโดยคู่นี้ลิเวอร์พูลต่อหนึ่งลูกครึ่งส่วนผลงานการเจอกันห้าเกมสุดของคู่นี้เป็นลิเวอร์พูลชนะสี่ครั้งเสมอหนึ่งครั้งส่วนเวสต์แฮมไม่ชนะเลยส่วนผลงานสิบเกมสุดทุกรายการของขุนค้อนชนะสี่เสมอสามแพ้สามเข้าวินหกเสมอศูนย์เสียสี่และจบสกอร์สูงสี่ครั้งส่วนทางฝั่งจ่าฝูงหงแดงสิบเกมหลังสุดชนะแปดเสมอสองแพ้ศูนย์เข้าวินสี่เสมอหนึ่งเสียห้าและจบสกอร์สูงห้าครั้งคู่นี้แอดมินคิดว่าลิเวอร์พูลน่าจะปิดจ็อบคว้าสามแต้มแบบไม่ยากเย็นนักเพราะช่วงนี้ก็อยู่ในความมั่นใจหลังคว้าชัยไปแล้วสองเกมรวดและซัดประตูกระจายไปถึงเก้าลูกและการที่โคดี้กักโปและโมฮัมเหม็ดซาลาห์กำลังอยู่ในช่วงล่างทองยิ่งเป็นตัวแปรสำคัญที่ช่วยเกมรุกพวกเขาน่ากลัวขึ้นไปอีกฉะนั้นงานหนักจึงตกไปที่เจ้าถิ่นเวสต์แฮมในทันทีที่เกมรับของพวกเขานั้นเสียประตูแทบทุกนัดแถมเกมล่าสุดที่เจอกันในคาราบาวครับลิเวอร์พูลก็ถล่มไปถึง ห้าหนึ่ง ดูทรงแล้วมีสิทธิ์สูงที่จะโดนสอยในคืนนี้อีกครั้งเมื่อพิจารณาจากเรทและภาพรวมแล้วแอดมินขอเลือกใช้ทางฝั่งทีมเยือนหงแดงดีกว่าฟันธงลิเวอร์พูลบุกชนะเวสต์แฮมสามประตูต่อหนึ่ง สุดท้ายนี้ขอฝากโปรโมชั่นประจำเดือนตุลาคม สมาชิกใหม่เพียงโชว์บิลแลกสเต็ป ห้า ขั้นต่ำ ห้าร้อย บาท รับฟรีทันที สามร้อย บาท และได้รับ หนึ่ง สิทธิ์ในการทายผลฟุตบอลสเต็ป หก คู่ถูกหมดรับไปเลย ห้าพัน บาท สนใจเข้าร่วมกิจกรรมหรือสอบถามรายละเอียดคลิกที่ลิงก์คอมเมนต์แรกได้เลยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ